พระศาสดา ตรัสเรื่องของความรัก ว่าจริงๆแล้วมันเป็น โทษอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่มุมที่ดีเนี่ย มุมดีก็มีเหมือนกันนะ การที่เรามีความรักในสิ่งใดเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นองคุณเครื่องให้เกิดความสำเร็จ ที่เรียกว่า อิทธิบาทสี่ นะ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตัวฉันทะเนี่ยคือความพอใจรักใคร่ โยมจะทำอะไรให้เกิดความสำเร็จโยมต้องมีความรักใคร่พอใจในสิ่งนั้นก่อน ถ้าโยมไม่พอใจที่จะทำอะไรเนี่ยไม่สำเร็จแน่ความเพียรมันจะไม่ต่อเนื่องเราจะไม่อยากทำแต่ถ้าเราอยากทำงานตรงเนี้ยเราจะพอใจทำ มันจะสำเร็จจนได้ แต่ตัวฉันทะพระตถาคตก็บอกว่า ทุกข์ใดๆในโลกนี้ทุกข์ทั้งหมดนั้น มีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตทั้งหมดเลย ตัวความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวงนะ ไม่ดีอีกแล้วนะ ไม่ว่าจะอดีตอนาคตปัจจุบัน ความพอใจจะทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา โยมพอใจใน ดอกไม้อันนี้ ต่อไปดอกไม้เสื่อมปั๊บเนี่ยโยมก็ทุกข์ เพราะสิ่งที่โยมพอใจมันจะไม่ได้อยู่คงที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง โยมพอใจในแก้วใบนี้เมื่อแก้วร้าวโยมก็ทุกข์แก้วแตกโยมก็ทุกข์ นะ พอใจคนคนนี้พอคนคนนี้เปลี่ยนแปลงโยมก็จะทุกข์ นะ และโยมจะคาดหวังให้สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงนั้น เป็นการคาดหวังที่ไม่ถูกต้องนะ เพราะธรรมธาตุในโลกนี้มีแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น นะ เห็นนะนี่ พระองค์ตรัสกับคามินิ ทุกใดๆที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตทุกทั้งหมดนั้นมีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และทุกข์ใดๆอันจะเกิดขึ้นในอนาคตทุกข์ทั้งหมดนั้นก็มีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ มีความพอใจในอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าจะพอใจในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ พระตถาคตบอกว่าต้องมีธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดี ปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี อัพยาปัชชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีแล้วก็มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่างนี้ถ้าโยมยินดีในสิ่งเหล่านี้ อันนี้เป็นประโยชน์นะ พระศาสดาเป็นผู้ที่รู้ ว่าจะหยิบ สิ่งใดในโลกธาตุนี้มาเพื่อประโยชน์ มาเพื่อให้เห็นโทษ มาเพื่อเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากนั้นหลักในเรื่องของความรักเนี่ยก็รักแบบนี้ มีทั้งดีมีทั้งโทษนะ พระองค์จึงบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ย นะ มาละ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการย่อมเป็นผู้มากด้วยสุขโสมนัส ในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน การกำเนิดของเธอนั้นเนี่ยการเกิดของเธอนั้นจักเป็นการปรารภเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะด้วย ธรรม6ประการคือธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดี ภาวนาราโมเห็นไหมมีการเจริญภาวนาเป็นที่มายินดี ปหานาราโมละกิเลสเป็นที่มายินดี ปวิเวการาโมนะมีความสงบสงัดเป็นที่มายินดี อัพยาปชาราโมมีธรรมอันไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดีต้องยินดีในการไม่เบียดเบียน นิปปปัญจาราโม มีธรรมอันไม่ทำความเนิ่นช้าเป็นที่มายินดีไม่เนิ่นช้า โยมมีธรรม6ประการนี้จะสิ้นอาสวะได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้